หลวงพ่อครับหลวงพ่อรุ่งสมัยที่หลวงพ่อไปหาหลวงพ่อรุ่งวัดท่ากระบือ
เนี่ย เป็น เป็นอาจารย์เรา
ท่านใจดีไหมครับหลวงพ่อรุ่ง
เออไม่รู้
อ่าตอนที่หลวงพ่อไปหาหลวงพ่อรุ่ง เป็นท่านท่านใจดีไหมฮะเข้าหาง่ายไหมครับ
ก็พื้นๆนะ
พื้นๆเหรอฮะ
อืม
หลวงพ่อรุ่งนะฮะ
เขาเขาว่าท่านดุ
ใช่ครับหลวงพ่อ ท่านดุจริงไหมฮะหลวงพ่อ
คนผิดก็ต้องว่ากัน
โอ้ คนโบราณนะฮะเป็นอย่างนั้นนะฮะหลวงพ่อนะฮะ
คนผิดก็ต้องว่าต้องเตือนกัน
ครับผม โอ้
คนก็อยากเป็นคนดีอย่างนั้นน่ะ
ใช่ครับหลวงพ่อฮะอยากเป็นคนดี โอ้โห หลวงพ่ออยู่กับหลวงพ่อรุ่งรูปเดียวใช่ไหมฮะองค์เดียวเลย
โอ้ยหลายหลาย หลายองค์
ในนครปฐมมีองค์ไหนบ้างครับหลวงพ่อในนครปฐมที่หลวงพ่อไปหา
เออ
สมัยนั้นอ่ะ
ก็มีหลวงพ่อพูนวัดเป็นเจียว
วัดใหม่เป็นเกียวด้วยเหรอครับพ่อพูนด้วย
เออ เออ
โอ้ หลวงพ่อเงินวัดดอนดีหอมได้ไปหาไหมฮะ
วัดนั้นในหอมก็เป็นน้าชาย
เป็นน้าชายของหลวงพ่อเหรอครับ
เนอะ
โอ้ ไม่ธรรมดาจริงๆแล้วเคยเจอหลวงพ่อเคยเจอหลวงพ่อเต๋วัดสามงามไหมฮะ
โอ้ยเจอ
<laughs> เป็นไงฮะหลวงพ่อฮะหลวงพ่อเต๋
อืม คนคนคนสนุกสนุก
โอ้ท่านเป็นคนเฮฮาเหรอฮะท่านไม่เครียด
เออคนเลยฮะคนดุ
โอ้
เจอหลวงพ่อเพิ่มบ่หลวงพ่อพ่อเพิ่มวัดเอ่อกาบางแก้ว
วัดกลางบางแก้วถึงพระเรียบร้อย
ครับ
โอ
อ๋อครับ
้
หลวงพ่อจะได้คุยหลวงพ่อเจือไหมหลวงพ่อเจือ
ถ้าเจียกับเราก็ ไล่ๆกัน
อ๋อครับ
โอ้โห
เราอยู่วัดใหม่เขาอยู่วัดกลาง
ครับ
โอ้โห
พ่อจำแม่นเลยเนาะ
โอ้หลวงพ่อจำแม่นมากเลยนะฮะ
สุดยอดเลย
โอ้โหวัดวัดใหม่ปีนเกลียวใช่ไหมฮะหลวงพ่อ
เฮ้ย
วัดใหม่ไหนฮะ
วัดใหม่สุบดิษฐาราม
อ้าวหลวงพ่อเคยไปอยู่วัดใหม่สุประดิษฐ์เหรอครับเนี่ย
เนอ
โอ้
อืม
โอ้โหแน่นอนมาก วัดตุ๊กตาหลวงพ่อรู้จักไหมครับ
ไอ้เจือ
วัดตุ๊กตาวัดตุ๊กตารู้จักไหมฮะ
เนอ ไอ้เจือ
อือ พ่อเจือ หลวงพ่อเคยเห็นตอนเขาทำเบี้ยไหมฮะตอนท่านทำเบี้ยพ่อเจือ
ก็คุก คุกคลีตีโมงกันอยู่กัน
โอ้ครับผมครับผม
จะเจือจัน
อาจารย์ใบ
จันใบกัน
โอ้ แน่นอนจริงๆครับหลวงพ่อ
ช่วย
ครับ
เดี๋ยวตอนนี้หลวงพ่อคง
อ่าใช่ครับใช่ครับตอนนี้พระคงวัดวัด
โอ้
สัญญาสัญญา
ใช่ครับใช่ครับหลวงพ่อ
เข้มเข้ม
จำได้เลย
ขมังขมังเวท
อ่าครับผม โอ้โห แน่นอนจริง หลวงพ่อพระในนครปฐมหลวงพ่อก็รู้จักเกือบทั้งหมดนะยุคเก่านะฮะ รู้จักเกือบทั้งหมด
เขารู้จักเราเรารู้จักเขา
นะฮะ
เรามันอายุมาก
ครับผม หลวงพ่อฮะแล้วเวลามีงานที่พระปฐมเจดีย์หลวงพ่อได้ไปบ้างไหมครับ
โอ้โห มันทุกงวดต้องไป
ต้องไปใช่ไหมหลวงพ่อ
ต้องไป
โอ้โหแน่นอนจริง
เพราะว่ามัน อะไรล่ะ ยิ่งพรรษาสูงยิ่งต้องไป
ครับผม
ดูควบคุมดูแลอะไรมัน
ครับครับใช่ฮะใช่ครับใช่ฮะหลวงพ่อ
อะไรมัน ผิดหูผิดตา
ครับผม โอ้โห หลวงพ่อครับหลวงพ่อได้ ได้ได้ มีคนมาขอเรียนกับหลวงพ่อเยอะไหมฮะ
ไม่ค่อยมีมันดุ
โอ้ครับผม
ดุเขาไม่ค่อยไม่ไม่ค่อยสู้
ครับผม
ไม่ค่อยสู้
ฮะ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  ก็สุดท้ายนี้ก็ขอให้พระเดชพระคุณหลวงพ่อสุขภาพแข็งแรงนะครับเป็นร่มโพร่มไทรให้ลูกหลานชาวนครปฐมและกทมและทั่วประเทศนะครับ
อืม
สาธุครับสาธุครับ
อืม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  สาธุสาธุ